สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องการ เตรียมดินปลูก เตรียมดินปลูกอย่างไรให้เหมาะกับพืชผักของเรา ก่อนที่ เราจะปลูกพืช อะไรก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเราจะต้องเราก็ต้องรู้ว่าเราจะนำไปปลูกอะไร สำหรับวันนี้ก็เป็นหัวข้อที่จะมาพูดคุยกับ พี่น้องเกษตรกร พี่น้องเกษตรมือใหม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับดินผมตรงนี้นะดินตรงนี้ ก็จะมีประมาณทั้งสี่ส่วนถ้าเราแบ่งอย่างนี้ ก็อยู่ทั้งสี่ส่วน นะครับสี่ส่วน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมัก ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแกลบแล้วก็ใบก้ามปู อันนี้ก็อย่างละส่วนนะครับอย่างละส่วน ก็ถือว่าเป็นอัตราสี่ต่อหนึ่ง ดินในกระบะตรงนี้ เมื่อปรุงเสร็จหมักอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะนำไปปลูกมะเขือ กับพริก หัวข้อเมื่อกี้ผมได้พูดว่า เราเตรียมดินอย่างไรให้เหมาะสมกับพืช นะครับท่านผู้ชมถ้าเราจะปลูกพวกพริกพวกมะเขือที่มันออกหมากออกผล ปลูกในกระถางปลูกในเข่งปลูกในกระสอบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เนื้อดินควรจะมีเยอะกว่า นะเยอะกว่าสิ่งที่เราจะมาผสมอย่างเช่นแกลบก็ดี มะพร้าวสับก็ดีใบก้ามปูก็ดี ปุ๋ยหมักนี่ก็ประมาณหนึ่งส่วนละ เหตุผลที่ว่าให้เนื้อดินเยอะกว่าก็เพราะว่า รากของพืชที่มัน รากของพืชมันจะได้ยึดได้เกาะได้แน่น นะต้น พริกต้นมะเขือต้นอะไรแล้วแต่ต้นอะไรก็แล้วแต่ที่มันออกหมากออกผลเนี่ยมันจะไม่ได้ล้มไม่ได้เอ็น อันนี้ข้อดีของมันนะครับมันก็จะได้ยึดได้เกาะเนื้อดินเยอะกว่า ถ้าเราเอาพวกแกลบพวก ใบก้ามปูเอามะพร้าวสับเยอะกว่า ข้อดีของมันก็มีอยู่มันจะโปร่งมันโล่ง รดน้ำแล้วมันไม่ไม่มันแฉะ น้ำไม่ท่วมไม่ขัง นะครับข้อเสียก็คือมันโปร่งมันโล่ง รากมันไปดี แต่รากมันไม่เกาะ และรากไม่มีที่เกาะที่ยึด นะต้นพืชที่เราปลูกไม่ว่าจะเป็นมะเขือต้นพริก อะไรก็แล้วแต่เวลามันติดหมากติดผลออกมาเนี่ยต้นมันก็จะจะล้มจะเอ็น เวลาเราเอาไม้ไปปักนะครับไม้ไปปัก มันก็ปักไม่แน่นที่เราจะมัดยึดกับต้น พริกต้นมะเขือของเราแต่ถ้าเป็นดินเยอะๆเนี่ยมันก็จะแน่นท่านผู้ชมอย่างเงี้ยปักแล้วมันก็จะแน่นขึ้น อันนี้คือข้อดีข้อเสีย สำหรับที่เราดินที่เราจะไปปลูกพวก ไม้ประดับ นะพวกหว่านพวก บอนสีอะไรต่างๆเนี่ย ดินไม่ต้องเยอะดินก็น่าจะสักหนึ่งส่วนแต่พวกนี้ต้องเยอะ พวกมะพร้าวสับพวก อันนี้ต้องเยอะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันชอบที่โปร่งโล่งๆ นะรากมันได้เดินดีได้แตกช่อแตก ยอดแตกใบอะไรนะครับถ้าดินเยอะมันจะแน่น มันจะแตกต่างกันนะท่านผู้ชม นะครับ ถ้าปลูกผักบุ้งถ้านำไปปลูกผักบุ้ง พวกนี้ก็ควรเยอะหน่อยนะพอผักบุ้งไม่มันไม่ได้โตขึ้นมันเลื้อยใบ ยอดมันเลื้อยนะครับ พวกนี้ต้องเยอะหน่อยพวกแกลบพวกอะไรเยอะหน่อยพืชหมักเยอะดินน้อยหน่อย นะอันนี้เราก็ต้องดูที่พืชของเราอีก นะพืชอันไหนที่เราจะมันจะต้องตั้งตรง มันจะต้องมีอายุนาน หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิต ได้หมดเนี่ย เราก็เนื้อดินเยอะนิดนึง นะครับเยอะนิดนึงอันนี้น้อยลง ก็จะลดอัตราส่วนลงไปนะครับอันนี้ผมก็เป็นสี่ต่อหนึ่ง ถ้าท่านผู้ชมไปซื้อดินปลูกที่มีคุณภาพ ดินปลูกที่เขาทำดีๆเนี่ยเขาก็จะมีส่วนพวกนี้ ประกอบมีพวกขี้เลื่อยมีแกลบมีใบก้ามปูมีปุ๋ยหมักมีอะไรเยอะเนี่ยดินคุณภาพดีเนี่ยมันจะโปร่งจะโล่ง นะครับเราก็ควรจะเอาดิน เข้าไปเติมดินที่เราหาขุดไม่ได้ก็ใช้เอาดินถุงนะท่านผู้ชม เวลาซื้อดินถุงถ้าเราอยากได้เนื้อดินเยอะก็ ถุงไหนที่มันหนักๆนั่นแหละก็เป็นมีมีเนื้อดินเยอะก็เอาดินพวกนั้นมาผสม นะครับ มาผสมไอ้พวกนี้อีกทีหนึ่งอันนี้เราก็มาดัดแปลงเอาท่านผู้ชมครับมาพูดมาคุยมาแนะนำ กันนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรมือใหม่ของช่องตั้มเกษตรพอเพียง ก็หลายท่านก็สนใจช่วงนี้ก็จะเข้าหน้าหนาว พี่น้องหลายท่านก็จะปลูกนู่นปลูกนี่ไว้กินกัน บางท่านก็ปลูกเก่งแล้วเขียนมาบอกมาเล่า ปลูกหลายอย่างเก่งละบางคนก็บางท่านก็ กำลังเริ่มใหม่หัดใหม่ ก็อยากจะแนะนำนะครับจากประสบการณ์เนี่ย ที่ทำมานานพอสมควรก็อยาก จะมาบอกมาแนะนำกันท่านผู้ชม ข้อสำคัญที่สุดในเรื่องของดิน ก่อนจะเอาไปใช้ นะครับควรจะมาหมักรวมกันอันนี้ก็หมักมาแล้วอันนี้ก็หมักมาแล้วเหมือนกัน ถ้าปุ๋ยหมักท่านผู้ชมไม่มีก็ใช้ปุ๋ยคอก นะมูลสัตว์ นะครับมูลสัตว์ขี้วัวขี้ควายขี้หมูขี้อะไรก็แล้วแต่เอามาหมัก รวมกันถ้ามีแกลบดิบก็แกลบดิบมาหมักรวมกันหรือที่มันหมักแล้วก็มาหมกหมักรวมกันอีก สลับดินไม่ว่าจะเป็นดินใหม่ดินเก่าดินถุง ที่เราซื้อมา บางเจ้าเขาก็รีบร้อน เร่งในเรื่องของการผสมแล้วก็บรรจุถุงแพ็คขาย บางทีมันก็ไม่ได้หมักไม่ได้ มีเวลาหมักนานมันก็หมักแค่ในถุง เราซื้อมาก็เอามาทำการหมักที่บ้าน ในการหมักก็ควรจะหมักสต็อกไว้นะท่านผู้ชมครับ มีกระบะแบบนี้สักใบหนึ่ง ราคาก็สามร้อย สี่ร้อยบาท เอามาผสมผสมแล้วก็ ให้มันเข้าที่เข้าทาง จะเติมจุลินทรีย์อะไรก็เติมลงไป เอาน้ำลดราดให้ดินเราพอชุ่ม นะพอชุ่ม นะครับไม่ต้องเฉอะแฉะเกินไป เสร็จแล้วเราก็ตักเอาหมักในกระสอบก็ได้ นะครับหากระสอบเก่ามามาตักใส่ กระสอบใบเล็กๆนะครับหมักมัดปากแล้วก็เอาซ้อนกันทิ้งไว้ แยกกันเป็นส่วนๆเมื่อเราเวลาเราจะปลูกอะไรเราก็หยิบมาปลูกมาปลูก ถ้าเราจะปลูก อันนู้นอันนี้ปลูกมะเขือปลูกมะเขือยาวปลูกพริกปลูก อะไรที่มันเป็นหมากที่มันต้องตั้งต้นแล้วนี่ก็เราก็เติมดินเพิ่มเข้าไป ให้เนื้อดินมันเยอะรากมันจะได้เกาะแน่นๆ พืชของเราก็จะไม่ล้มนะครับ ก็ไม่ได้ก็ว่าใส่ดินเยอะเกินไปถ้าดินเยอะเกินไปมันก็ แน่นเกินไปนะรดน้ำก็จะอืดก็มีพวกนี้ผสมเข้ามาด้วย ที่สำคัญ ที่สำคัญนะครับเวลาเราปลูกในกระถาง กระถางแบบนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะมันมีรูเยอะ มันก็จะโล่งมันก็จะโล่งระบายได้ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ท่านผู้ชม ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ รูมันเล็ก มันมีสักสามสี่รูห้ารู อันนี้เราก็ควรจะหาพวก มะพร้าวสับหรือ ถ่านเอามารองพื้นก่อนที่เราจะเอาดินใส่ นะครับมันก็จะได้ช่วยเรื่องระบายน้ำได้บ้าง นะครับบางทีปลูกไปนานๆดินมันไปอุดตันรู ก็ทำให้กระถางเราตันนะรดน้ำไปมันก็จะเฉอะแฉะ รากก็จะเน่าอีกนะครับก็ต้องดูกระถางเราด้วยนะครับท่านผู้ชมครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ ก็มาเล่าประสบการณ์ในเรื่องของการเตรียมดิน เตรียมดินอย่างไรให้เหมาะสมกับพืชที่เราจะปลูก นะครับพืชไหนที่มีหมากมีผลที่ตั้งต้นที่เราจะต้องเก็บหมากเก็บผลระยะยาวเราก็ใช้ดินเยอะหน่อยใช้อัตราส่วนของแกลบพวกอะไรต่างๆน้อยลงอันนี้ผมก็ใช้สี่ส่วนสี่ต่อหนึ่ง พืชไหนที่เราไม่ต้องเก็บหมากเก็บผล นะครับพืชไม้ประดับผักบุ้งหรืออะไรต่างๆ เป็น บอนสีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ใช้พวกนี้เยอะหน่อยดินน้อยหน่อยนะดินอาจจะเป็นหนึ่งส่วนพวกนี้อาจจะเป็นสี่ส่วนหรือสามส่วนก็ได้ อันนี้ก็ไปดัดแปลงเอานะท่านผู้ชมครับผมก็เอาประสบการณ์มาแนะนำ มาเล่ามาพูดคุยให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่องตั้มเกษตรพอเพียงนะครับได้ รับรู้รับฟังรับทราบกันเพื่อพี่น้องเราจะได้ไป ปรับปรุงดินแล้วก็ไปแก้ไข แล้วก็เตรียมดินให้ปลูกตรงกับพืชที่พี่น้องจะปลูกที่บ้านที่สวน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ขอบคุณทุก การติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณจากใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เราทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมให้กำลังใจ กดแชร์กดไลค์กด ติดตามอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องขอขอบคุณ มีปัญหาอะไรก็ เขียนคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับพบพูดคุยกันเราก็จะได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันหรือพี่น้องมีประสบการณ์อย่างไรก็เขียนมาเล่าได้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ